จะเป็นนางฟ้าแล้วเหรออ้วนอ้วนอยากเป็นนางฟ้าเหรอความลับนางฟ้าแตกนะลูก
ไม่ได้อะ อันนี้อันไหนยาววะ
เอาลูกพ่อมันใส่ให้ลูกนะลูก
อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้
ต้องต้องต้องดึงความยาวข้างนี้ก่อน
ข้างนี้ใช่ไหม
เอาทุลักทุเล
มันทุละทุเลงจังพ่อปั้น
ตัวมันใหญ่อะ
ไม่ผ้า
พ่อปั้นดูมันดูมัน
ได้ปะ
หนูนั่งหนูรอมากี่วันหนูรอมากี่วันแล้วคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเข้าบ้าน
หนูรอมากี่วันแล้วลูก
ขา
ขาขึ้นขาขึ้นลูก
จะใส่
เออขา
เออค่ะ
งอขาแล้วงอขาแล้ว
โอเค
อ่า แล้วก็
อ่า
เออ
ล็อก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 
ล็อกล็อกล็อก
อ่าลองลอง
เอาแล้ว
อ่าดึง
ดึงดึงดึง
อืม
ดูดูมาทำหน้าตัวมันอยากใส่
ใช่ไหม ใช่ไหมเอาแน่นๆเลย
อ่า
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวพึ่งพึ่งใจมันก็อยากใส่แล้วไม่อยากใส่มันไม่นั่งหรอก นั่งรอตาม
พ่อมันบังมันหมดเลยอะ
นั่นดิไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่
ตัวบังมันหมดเลยอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ปีกไม่ตรงลูกแป๊บนึง
พร้อมนะ
ตัวเมื่อไหร่จะได้ใส่สักทีเนี่ย
ปีกไม่ตรง
คนดูก็ดูเนี่ย
บาร์บี้บาร์บี้
โอ้ยคลิปหน้าแล้วกันนะลูก
อ่ะ ปิดไฟครับปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
อ่ะ
เดี๋ยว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 
ไปไปเออไปแล้ว
อ่า มันต้องปิดไฟสามสองหนึ่ง
ตัวดี
ไม่ไม่เสียเอามันลุกขึ้นมาเร็วเอาเร็ว
เอาเร็วลุกมา
เอาพ่อเอาพ่อเอามาไปไปเที่ยวไปไปเร็วลุกขึ้นมาเปิดไฟที่เปิดไฟมาลุกขึ้นอ่ะหนึ่งสองสามลุกขึ้นเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสาม
ไปเที่ยวไหม
เออ
เออ
นางฟ้าของแม่โอ๊ยนางฟ้านางฟ้าของแม่โอ๊ยนางฟ้านางฟ้า
บินแล้ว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  มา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 เร็วนี่เออไปไปเที่ยวไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเนี่ยเห็นไหม
เออ น้องก็อยากใส่แหละลูกใช่ไหม
เออจริงอะอยากใส่แหละมานั่งรอตั้งนานละ
น้องอยากใส่อยากใส่เออตั้งรอตั้งนานน่ะ
โอ้โห
เอาเอาเอาหาแม่หาแม่โอ้ยโดนหน้าแม่
เอาบินมาหาแม่บินชนแม่บินชนแม่ ปีกปีกปีก
โดนหน้าแม่
ไปเร็วเร็ว
น้องโดนหน้าแม่หมดแล้วเนี่ย
ไปเที่ยวไปไปเที่ยวไปไป
ไปเที่ยวเร็ว
เอาไป
อ้าว
เอาเอาเอากลัว
ปีกติดปีกติด
ไปเดี๋ยวลองพาลองลองพาไปวิ่งข้างนอกนะฝนจะตกละ
ฝนตกยัง
เดี๋ยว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 
ตัวปิดจะแล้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 ว
เดี๋ยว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  ปิดปิดยังปีกอยู่จะทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้
น้องมาทางนี้
เอาทางนี้อะไรไปเข้ามาไปทางนู้นทางนู้นทางนู้น
เฮ้ยเราดูในเงาอย่างสวย
น้องนั่งลงนั่งลงเลยลูกนั่งลง
เออ
นั่งลงค่ะ
ติดพัดลมติด
แล้วหนูแล้วหนูติดพัดลมเหรอลูกปีกหนูอะเออ
น้องนั่งลงได้ไหมนั่งลงได้ไหมน้องชอบเหรอลูก
ชอบ อันหนูชอบ
ไม่ไม่ชอบไม่มานั่งรอหรอก
เอานั่งชอบ
ไปไปไป เร็วแม่กันลุกขึ้นมา
นี่ มันเป็นนางฟ้า
ความลับนางฟ้า
เออชอบเลยดูดิ
ชอบ
ชอบ
เออ
เออ
นะเนี่ยอุ้ยอุ้ยมันเจอเงาแล้วสวยว่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มชอยิ้มชอ
ลองเป็นไฟนะ
เอาไหม
นี่เห็นไหม้
โอ
เหมาะกับคริสต์มาส
อุ้ยนางฟ้าไหนเนี่ย
นางฟ้าตัว
บินเลย
เอาหา
น้อย
บินเลย
แม่มาหาแม่เร็วหาแม่
นางฟ้าตัวน้อย